สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะแม่จิ๋มมีเคล็ดลับดีๆมาแนะนำคุณผู้ชมอีกแล้วนะคะ คุณผู้ชมที่ปลูกบอนสีนะคะทำยังไงให้สวยตลอดปีให้มีความงามตลอดไปนะคะ เป็นวิธีง่ายๆนะคะมือใหม่ทำตามได้เลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าแม่จิ๋มดูแลบอนสีอย่างไรถึงได้งามตลอดปีเลยค่ะ คุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่ปลูกบอนสีนะคะ แล้วไม่สวยไม่งามนะคะ มาฟังมาดูทางนี้กันเลยจ้า การที่เราจะเลี้ยงต้นไม้สักต้นนะคะ คุณผู้ชมให้สวยให้งาม อยู่กับเราได้นานๆนะคะ อยู่ที่การดูแลเอาใจใส่ของเรานะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ถ้าคุณผู้ชมเลี้ยงบอนสีเนาะตอนเช้านะคะ เราก็มาเดินสำรวจดูนะคะว่า ในแต่ละกระถางเนี่ย มีหนอนแมลงอะไรที่มารบกวนเขาไหมนะคะ ดูในกระถางว่ามีมดไหมนะคะ มดก็จะ เป็นตัวการสำคัญขนเพี้ยมาเนาะเพี้ยไฟลายแดงต่างๆนะคะมาดูดน้ำเลี้ยงเนาะต้นเขาก็จะหยุดชะงักการเจริญเติบโต ถ้าเราเจอนะคะ เราก็ควรที่จะกำจัดนะคะ ด้วยสูตรไหนก็ได้นะ อย่าให้มีนะคะกำจัดมดกำจัดเพี้ยไป ต้นไม้ของเราก็จะสวยนะคะ ถัดไปคุณผู้ชมต้องดูดินนะคะ ทุกวันนะคะมาพรวนดินให้เขานะคะทำให้ดินเขาซุยค่ะ เพื่อที่จะระบายน้ำได้ดี รากเขาจะระบายได้ดีนะคะ มีอากาศถ่ายเทนะคะ รากก็จะแตกดีค่ะ เวลาเราให้ปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยเขาก็จะซึมลงถึงรากของต้นไม้เรานะคะ เขาก็จะดูดซึมซับไปใช้ได้อย่างรวดเร็วต้นไม้ของเราก็จะงามนะคะ ทุกเช้านะคะแม่จิ๋มก็จะมาเดินสำรวจดูต้นไม้สวยๆนะคะทำให้เราสดชื่นด้วย สบายตาสบายใจด้วยนะคะ แล้วก็ได้ประโยชน์กับต้นไม้ของเราด้วยนะคะ ก็มาเช็คดูนะคะ มีหนอนไหมนะคะ มีมดไหมนะคะ ดินเขาแน่นหรือเปล่านะคะ ถ้าเราพรวนดินทุกวัน ต้นไม้ของเราก็จะงามนะ เนี่ยค่ะ แล้วถึงเวลาให้ปุ๋ยนะคะบำรุงใบ ก็ให้เขานะคะ สัปดาห์ละ 1-2 ครั้งได้เลย ก็สูตรตามที่แม่จิ๋มสอนไปนั่นแหละนะคะ มีแก้วสารพัดนึกแม่จิ๋มเนาะหูหน่อออกมาเพียบเลยนะคะ ใช้สูตรกระตุ้นนะแป๊บเดียวออกมาเต็มเลยนะคะ แม่จิ๋มจะพามาดูนะคะโหตอนนี้นะคะ หน่อ ทั้งหลายนะคะกำลังแทงออกมาเลยค่ะเนี่ย นี่แม่จิ๋มก็พรวนดินไปแล้วนะคะ สูตรปุ๋ยเรามีสูตรไหนนะคะ ก็ใช้สูตรนั้นแหละ กระตุ้นระบบรากนะคะ ที่แม่จิ๋มสอนไปเลือกใช้ได้เลยนะคะ ทุกสูตรเลยค่ะ มาดูด้านนี้นะคะ สิ่งสำคัญนะคะสำหรับการสังเคราะห์แสงต้นไม้นั่นคือแสงแดดนั่นเองนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมเห็นแสง ไหมคะนี่เขาต้องโดนแสงแดดช่วงเช้าแบบนี้นะคะเขาจะโตเร็วมากคุณผู้ชมดูนางไหมแม่จิ๋มสิ ว้าว มีสีทุกใบนะคะ สวยงามมากตอนนี้แทงทะลุทะลวงออกมาเต็มเลยค่ะเนี่ย ก็ใหญ่มากนะคะ เนี่ยก็มาจิ้มจิ้มจิ้มนะแม่จิ๋มใช้ส้อมนะคะ มันสะดวกดีเนาะทำแบบนี้ค่ะทุกวันนะคะ หรือสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งก็ได้นะคะ ถ้าท่านไหนไม่มีเวลานะคะ อย่างแม่จิ๋มอยู่บ้านทุกวันเงี้ย ก็ทำได้ทุกวันค่ะ <laughs> บอนสีนะคะ จะสวยนะคะคุณผู้ชมรากเขาฟูขึ้นมาด้านบนเนี่ยใบเขาจะใหญ่นะใบเขาจะสวยนะเนี่ยค่ะ นี่เริ่มโตแล้วนะคะ คอยสังเกตดูนะคะ ว่ามีศัตรูพืชไหมถ้ามีวัชพืชไหมถ้ามีหญ้ามีอะไรขึ้นนะคะคุณผู้ชมก็ถอนออกนะคะ เขาจะได้ไม่ไปแย่งอาหารของบอนสีของเรานะคะ การรดน้ำคุณผู้ชมรดน้ำ ถ้าช่วงอากาศร้อนนะคะ ก็วันละ2 ครั้งได้เลยเช้าเย็นนะคะ ให้ดินเขามีความชื้นแบบนี้เพราะว่าบอนสีเขาจะชอบ น้ำเยอะหน่อยนะคะ หน้าร้อนก็มีถาดรองก็ดีนะคะ สร้างความชุ่มชื้นให้กับ บอนสีต้นไม้ของเราเขาก็จะโตเร็วค่ะ ฮกหลงนะคะกำลังแทงหน่อมาเลย เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ อากาศมันชื้นบางกระถางนะคะ ก็จะมีมดมานะคะ นี่เดี๋ยวแม่จิ๋มก็ต้องมา กำจัดซะแล้วนะคะ มดเขาก็จะมากัดเนื้อเยื่อนะคะ คุณผู้ชมทำให้ บอนสีของเราเป็นแผลนะคะ ก็เชื้อโรคเข้าไปได้ง่าย ก็จะทำให้เขาเกิดใบเหลือง ปลายใบไหม้บ้างนะคะ แล้วก็หยุดชะงักการเจริญเติบโตเลยนะคะ บางใบก็แบบล้มไปเลยนะคะ มาดูที่แม่จิ๋มดูแลสวยแล้วนะคะ เป็นกอเป็นพุ่มแล้วนะคะ นี่ แทงหลอดออกมาตลอดเลยค่ะ หงสวรรค์นะคะ กอใหญ่มากนะคะ ลูกหลานออกมาเต็มเลยค่ะเนี่ยเขาแทงหลอดตลอดเลยนะคะ ใบไหนนะคะ ที่เริ่มที่จะเหลืองหรือว่าทิ้งใบนะคะ คืออยู่นานนะคุณผู้ชมอยากจะให้เขาแทงหลอดเร็วๆนะ ไม่ต้องเสียดายนะคุณผู้ชมก็ เอาออกเลยค่ะ ตัดออกลีออกเลย ถ้าเป็นกาบก็ค่อยๆดึงนะคะ นี่ จะเป็นการกระตุ้นนะคะ ให้เขาแทงหลอดใหม่ ด้วยนะคะเนี่ยแบบเนี้ย โดยเฉพาะได้แสงแดดช่วงเช้านะคะคุณผู้ชมบอนสีของเราจะสวยงามมากนะคะแล้วก็อยู่คงทนเลยนะคะ นี่หงเหินแม่จิ๋มเริ่มที่จะทะลุหลอดออกมาอีกแล้วนะคะ พระนครนะคะใบกำลังใหญ่เลยนะคะนี่เลี้ยงตั้งแต่ต้นเล็กๆเลยนะคะนี่แม่จิ๋มก็จะนำมาวางไว้ตรงที่มีแดดช่วงเช้านะคะเขาจะได้สังเคราะห์แสงนะคะใบเขาจะสวยสดค่ะ เสน่ห์จันทร์นะคะเสน่ห์จันทร์โกเมนเสน่ห์จันทร์แดงแม่จิ๋มนะโอ้ตอนนี้นะคะเป็นพุ่มสวยมากๆเลยนะคะมีลูกมีหลานเต็มเลยนะคะเนี่ย ใบเขียวงามค่ะ ต้นไม้นะคะจะให้สวยให้งามอยู่กับเราตลอดไปนะคะคุณผู้ชมต้องอยู่ที่การดูแลใจใส่ค่ะคุณผู้ชมนะคะมาเดินสำรวจดูนะคะทุกวันมาดูปัญหาว่าเกิดอะไรกับเขาบ้างมีน้อนแมลงก็กำจัดไปนะคะแล้วก็ให้ปุ๋ยรดน้ำแสงแดดเท่านี้นะคะคุณผู้ชมต้นไม้ของคุณผู้ชมก็จะสวยงาม อยู่กับเราตลอดปีค่ะ และนี่ก็จะเป็นเคล็ดลับเทคนิคง่ายๆที่แม่จิ๋มนำมาแนะนำคุณผู้ชมในวันนี้นะคะไปทำตามได้เลยจ้าจะได้มีบอนสีสวยๆกันทุกท่านทุกคนนะคะ และนี่ก็เป็นวิธีง่ายๆนะคะให้คุณผู้ชมได้ทำตามนะคะอยู่ที่การดูแลเอาใจใส่นะคะต้นไม้ของเราถึงจะงามเนาะแม่จิ๋มบอกว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะและก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งคอยแจ้งเตือนสาคู Channel ด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมค่ะพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ